วันนี้ผมพาทุกคนมาชม Master Skill ของอาชีพ Warlock ใน Ragnarok M Classic กันครับ จะเป็นยังไงนั้นนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
เคยรู้สึกไหมคะ ว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก คุณแม่จับได้ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอหนูได้มารู้จักกับ Pay2Win TopUp ปัญหาของหนูก็หมดไป เพราะเขาเติมถูกบริการไว 24 ชั่วโมง ปลอดภัย หลักฐานไม่เหลือ ขายกันตรงๆเลยละกัน Pay2Win TopUp ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ
เอาละครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มดู Master Skill ของ Warlock กันเลยครับ สกิลแรกนะครับ มีชื่อว่า Soul Combo ครับ มันจะเป็นการเรียก soul หลากสีออกมาโจมตีเป้าหมายที่อยู่ในระยะรอบๆแบบสุ่มนะฮะ สร้างความเสียหายธาตุวิญญาณ 100% ต่อ 1 ลูกนะครับ ซึ่งอันนี้คือตัวเลขของเลเวล1นะครับ ถ้าเลเวล10 ก็อาจจะ 1,000% ได้นะครับ แล้วก็สูงสุดเนี่ยจะมีทั้งหมด 7 ลูกนั่นเองนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเป้าหมายเป็น monster นะครับสกิลนี้ก็จะทำงานได้แรงขึ้นอีก 50% นั่นเองนะครับ น่าจะรวมถึงบอสด้วยเพราะว่าเขาไม่ได้วงเล็บไว้นะครับ แล้วก็นอกจากนี้นะครับตัวเฟืองนะครับของ Napalm Vulcan หรือว่า Soul Expansion เนี่ยจะมีผลเพิ่มความแรงให้กับสกิล Soul Combo ด้วยนั่นเองนะครับ สกิลนี้นะครับเป็นประเภทวิญญาณนะครับ มีระยะการร่ายสกิลอยู่ที่ 8 เมตรครับ ส่วน Cast Time จะอยู่ที่ 6 วินะครับ สกิล cooldown 4.5 วินาที สกิล delay 2.5 วิ และ SP Consumption จะอยู่ที่ 52 นั่นเองนะครับ ก็เป็นสกิลโจมตีอีกอันหนึ่งที่มาใหม่นะครับ แล้วก็น่าจะทำให้ความหลากหลายในการเล่นอาชีพนี้มีมากขึ้นนั่นเองครับ มาต่อกันที่ Passive อันแรกของ Master Skill เลยนะครับ Passive นี้เขาบอกว่า Soul Combo เนี่ยจะมีการปล่อย soul เพิ่มเติมอีก 1 ลูกตามจำนวนเป้าหมายที่เราล็อกอยู่นั่นเองนะครับ สมมติว่าผมล็อกคนที่อยู่ข้างหน้าผม 8 เมตรเนี่ยแล้วเรายิงตัวนี้ไป แต่ว่าไอ้รอบๆคนนั้นเนี่ยมีเพิ่มอีก 2 คนนะครับ มันก็จะยิงตัว soul เพิ่มอีก 2 ลูกนั่นเองครับ feeling ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ถัดมานะครับ อันนี้จะเป็น Passive นะครับที่เมื่อเราใช้ตัว White Impression นะครับใส่ศัตรูจะมีการปล่อย Soul Combo โดยอัตโนมัติเลยนะครับ และนอกจากนี้เนี่ยยังจะเพิ่มโอกาสนะครับของตัว White Impression อีก 6%ด้วยนั่นเองนะครับ White Impression คือสกิลอะไรครับ มันคือสกิลของคลาส 3 ที่เป็นกล่องนะครับเขาจะเรียกกันว่ากล่อง เป็นสกิลกล่องที่เวลาเราล็อกใส่ศัตรูแล้ว มันจะทำให้ศัตรูเนี่ยเป็นธาตุวิญญาณ และโดนได้แต่ damage วิญญาณนั่นเอง และถ้าอัพเลเวลเต็มนะครับรู้สึกว่าตัว White Impression เนี่ยจะมีโอกาสล็อกขาศัตรูถึง 70% นะครับ และตัว Master Skill เนี่ยก็จะเพิ่มโอกาสตรงนั้นเพิ่มขึ้นไปอีกครับ ซึ่งเลเวล1เนี่ยมัน 6%ใช่ไหมครับ ไม่แน่เลเวล5ถ้าได้เพิ่มมา 30% ก็เท่ากับว่าเราลงไว้ Imprison ปุ๊บโดน Soul Combo ด้วยแล้วล็อกติดแบบ 100%นั่นเองครับ และ Passive อันสุดท้ายนะครับผมก็คือตัวสกิล Element Enhancement ที่เป็นลูกแก้ว 4 ธาตุเนี่ยจะมีการนำลูกแก้ววิญญาณเนี่ยเข้าไปคิดด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่งลูกแก้ววิญญาณแต่ละลูกก็จะเพิ่ม 5%จากสกิล Element Enhancement นั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวของสกิล Tetra Vortex ก็จะมีได้รับผลกระทบจากตรงนี้เพิ่มเติมด้วยนั่นเองนะครับ ปกติแล้วนะครับ Element Enhance นะครับเป็นสกิล Passive Class 3 เกี่ยวกับเรื่องของลูกแก้วดินน้ำลมไฟ แล้วก็ Tetra Vortex ก็จะเป็นการยิงสีธาตุดินน้ำลมไฟนั่นเองนะครับ แต่พอมี Master Skill เข้ามาก็จะมีธาตุวิญญาณเข้าไปอยู่เป็นธาตุที่ 5 ด้วยทำให้ Vortex ต่างๆนะครับแรงขึ้นอีกนะครับ แล้วก็อย่างสมมุติว่าเราใช้พวกโล่นกฮูกเนี่ยครับมันก็จะไม่สามารถกันได้ทั้งหมดแล้ว เพราะว่ามันมีธาตุวิญญาณเข้ามาเสริมตรงนี้ด้วยนั่นเองครับ เอาละครับ โดยรวมแล้ว Warlock เนี่ยก็มีการเพิ่ม damage ที่ค่อนข้างมาก แล้วก็มีสกิลที่หลากหลายขึ้นนะครับ มีการล็อกที่ดูจะมั่นคงขึ้นนะครับ แล้วก็ Vortex เดิมก็เหมือนกับได้รับ buff เพิ่มเติมขึ้นไป เพราะว่ามีการเพิ่มธาตุวิญญาณนะครับ เข้ามาในส่วนของ ตัว Data Vortex ด้วยนั่นเองนะครับใครที่จะกัน Warlock ก็อาจจะลำบากขึ้น แล้ว Warlock ก็จะแรงขึ้นไปอีก เพราะปกติ Warlock เป็นอาชีพเวทที่แรงมากๆอยู่แล้วนั่นเองนะครับ หรือใครเป็น main Warlock ชื่นชอบใน Warlock อยู่แล้ว ได้ฟังสกิล master แบบนี้แล้ว รู้สึกอย่างไรบ้างนะครับ ดีขึ้นไหมชอบไหม หรือไม่ถูกใจ ยังไงลองคอมเมนต์มาแชร์กันได้นะครับเพื่อเป็นข้อมูลต่อให้เพื่อนๆที่เข้ามาอ่านคอมเมนต์ด้วยนั่นเองครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไป ขอบคุณทุกคนที่รับชมมากครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ